รถยนต์เนี่ยก็มูลค่าตั้ง130 ล้านโดยประมาณนะครับโฉนดที่ดินนะครับทั้งหมดนะครับ200 กว่าแปลงที่เราอายัดไว้ทั้งหมดมูลค่าก็พันกว่าล้านนะครับตอนนี้เราสามารถที่จะ อายัดในกลุ่มนี้นะครับได้ประมาณ 2,000 กว่าล้านบาท พร้อมนะครับ 10243นะครับเป็นเป้าหมายที่เราจะเข้าค้นในจุดแรกนะครับ
เปิดประตูกันเนาะ
เดี๋ยวจะได้ดูหมายนิดนึงนะครับให้ดูหมายก่อนนะครับต้องนะครับอันนี้นะโอเค
หมู่ 8นะครับตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับรวมทั้งสินค้าอื่นที่อยู่ในวันเดียวกันนะครับทั้งหมด นะครับเพื่อ
ที่เราเข้าไป สิ่งที่ค้นเนี่ยก็คือ สมุดบัญชีที่มีการโอนเงินสลิปการโอนเงิน ต้องของกำลังเหมือนกันครับ เลยฝากดูแลนิดนึงนะครับ แล้วอย่างเงี้ยลูกติดต่อลูกได้ไหมติดต่อลูกสาวหรือลูกชาย ให้ลูกสาวช่วยเปิดตู้เซฟนิดนึงดูว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดไม่มาเนี่ยเดี๋ยวอาจผมต้องจำเป็นอาจจะต้องยกตู้เซฟไปที่กรุงเทพสิ่งที่ดีที่เราได้สมุดบัญชีจำนวนมากนะครับซึ่งเราจะเอาไปตามนะครับว่าบัญชีเนี่ยมีการโอนเงินไปเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเนี่ยในเครือข่ายนี้นะครับต้องกลับเรียนว่าเครือข่ายมีมากถึงเกือบ 2,000 ล้านนะครับวงเงินนะครับค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องตามในเรื่องสายการเงินนะครับว่าเงินตรงนี้เนี่ยมีการโอนไปที่ไหนบ้างนะครับถ้าเราเจอนะครับต้องกลับเรียนว่าถ้าเจอปุ๊บเนี่ยเราจะได้ตามอายัดนะครับเพื่อไม่ให้วงจรในการเงินเนี่ยไปค้ายาเสพติดได้อีกนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญที่เรารับมอบนโยบายจากท่านรัฐมนตรีมานะครับในส่วนหนึ่งนะครับเราต้องดูเรื่องของข้อมูลทางคอมพิวเตอร์นะครับมือถือนะครับว่ามีการประกอบการไปที่ใดบ้างนะครับมันอาจจะมีการเล่นไลน์กันส่งข้อมูลทางมือถือนะครับตรงนี้เราก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับแต่เพียงแต่ว่าอันนั้นเป็นข้อกล่าวอ้างของเขานะครับแต่เราก็มีหลักฐานพอยืนยันนะครับเราสามารถที่จะยึดสมุดบัญชีนะครับอายัดไว้ก่อนนะครับ200 กว่าบัญชีนะครับรถยนต์อายัดทรัพย์สินเนี่ยนะครับโดยเฉพาะรถยนต์นะครับเราก็อายัดไว้นะครับเราดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำผิดนะครับรถยนต์เนี่ยก็มูลค่าตั้ง 130 ล้านโดยประมาณนะครับโฉนดที่ดินนะครับทั้งหมดนะครับ200 กว่าแปลงที่เราอายัดไว้ทั้งหมดมูลค่าก็พันกว่าล้านนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคดีฟอกเงินเนี่ยนะครับเขาจะเอาเงินสดไปซื้อทรัพย์สินเก็บไว้นะครับเพื่อฟอกเงินให้เขานะครับตอนนี้เราสามารถที่จะ อายัดในกลุ่มนี้นะครับได้ประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทนะครับในเบื้องต้นครับ